สวัสดีนะครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับรายการดูดวงชะตาผ่าดาวแบบเจาะลึกที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้ล่วงหน้าเส้นทางชีวิตของท่านเองมากยิ่งขึ้น ผ่าดาวด้วยโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว จากดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดจังหวัดที่เกิดเวลาที่เกิดเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตวางแผนอนาคต และเสริมดวงสิริมงคลของตัวของท่านเองก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับสไครบ์กดติดตามช่อง YouTube กด Super Thanks เยอะๆกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีตรงถึงบ้านทันทีอย่าง Delivery นะครับขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขมีความร่ำรวยและความสำเร็จทุกๆท่านกันเลยนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเปิดว่าดวงดาวอิทธิพลในเดือนนี้จะมีดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับและจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของท่าน นะครับก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีของดีให้ นะครับแจกบทสวดมหามงคลฟรีนะครับให้คุณนำไปสวด นะเพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับเออเดี๋ยวคุณก็แคปไปแล้ว คัดลอกไปได้นะครับแล้วไปสวดตั้งใจสวดจะประสบความสำเร็จ นะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีดวงแรกก็จะมีดาวพระอังคาร อังคารย้ายเนี่ยเป็นอุจจาวิราชในวันที่หกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หนึ่งทุ่มยี่สิบห้า เข้าสู่ราศี ธนูนะครับอยู่ในเดือนพฤหัสบดีเป็นคู่สมพล นะในดวงชะตาคุณก็จะมีกำลังเป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง และตามด้วยดาวพุธเสริฐ ทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จวันที่เจ็ดธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีนะครับ พุธนี้ เสิร์ชเนี่ยช่วงแรก นะครับ เข้าสู่ราศีพิจิก นะ ในดวงชะตา นะครับ อยู่ในเรือนอังคาร นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังคำพูดอย่างต่อเนื่อง คำพูดเหน็บแนมนู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาก็คืออิทธิพลดาวอาทิตย์ อาทิตย์เนี่ยย้ายเป็นเทวีโชควันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ราศี ธนู นะครับ ในดวงชะตาอยู่ในเรือนพฤหัสบดี นะ ส่งผลให้คุณเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่ชอบความอบอุ่นนะครับ ต่อมาดาวพระศุกร์ ย้ายวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศุกร์นี้ย้าย นะครับ ก็เข้าสู่ราศีธนูอีกนะครับ เป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบกผันฟันฉงฉิง นะครับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ละราศี บางคนเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็ว่าไป นะครับ ต่อมาอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็จะพัก ดาวพฤหัสบดีพักวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด เวลา เจ็ดโมงสามสิบหกนาที นะครับ พฤหัสพัก นะ ดังคำพยากรณ์ที่ว่าจะแพ้แก่สมณชีพราหมณ์นักปราชญ์และนักบวช นะ ขนาดดาวอ่อนกำลังยังให้โทษกับผู้ที่คิดร้าย เพราะฉะนั้นคุณจำไว้นะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พยายามรักษาศีลธรรมเข้าไว้ ความดีจะคุ้มครองให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัย ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน ใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ก็ขอให้คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ เพราะดาวพฤหัสบดีก็กลับเข้าสู่ราศี เมถุน ตำแหน่งเป็นปราเกษตร นะครับ ในดวงชะตาก็อยู่ในเรือนดาวพุธ นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณหมั่นในการตั้งใจศึกษาเรียนรู้ ต่างๆให้เต็มที่นะครับ เออ ต่อมาก็คืออิทธิพลดาวพุธอีก พุธก็จะเสริฐอีก พุธเดินเร็วครับ เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ช้าอยู่ใหญ่นะครับ พุธเสริฐ ยี่สิบหก ธันวาคม หกแปด เวลา ตีสี่สี่สิบแปด คุณจะเห็นได้ว่าอิทธิพลดาวพุธเนี้ย มาอยู่ในเรือนพฤหัสในราศีธนูเป็นประเกษตร แต่ไม่ใช่ครับ เป็นอนุเกษตรแบบสลับเรือน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันจะทำให้ดาวพฤหัสเนี่ยมีกำลัง ดาวพุธก็มีกำลังเป็นเกษตร ต่างคนต่างมีกำลังมีอำนาจในตัวเอง แต่ไม่มีสิทธิ์ขายบ้าน เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถทำนู่นทำนี่ได้ นะครับ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ในดวงชะตา นะเออก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเล็งแต่ขนาดนี้สติปัญญาความรู้ความสามารถยังไงก็เต็มเปี่ยมมีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม นะครับในดวงชะตาแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเพราะฉะนั้นบทสวดนี้พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์มหายัน ดวงนโมพุทธายะโภคทรัพย์ครอบจักรวาลนะครับขอให้คุณสวดมนต์ตามนี้ได้ นะเคล็ดลับก็คือให้สวดวันละเก้าจบเป็นมงคล นะครับแล้วก็โชคลาภเงินทองคุณก็จะมีกินมีใช้เข้ามาหรือถ้าคุณสามารถท่องจำและสวดได้ได้ร้อยแปดจบได้ยิ่งดีนะครับจะเกิดความเป็นมงคลค้าขายร่ำรวยประสบความสำเร็จนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับดวงชะตาในเดือนธันวาคมเนี่ยดาวดวงแรกซึ่งโยกย้ายคือดาวอังคาร ย้ายวันที่หกธันวาคมหกแปด หนึ่งทุ่มยี่สิบห้าเข้าสู่ภพ สู่ภะ นะครับเออถ้าดูจากรูปดวงดาวนะดาวอังคารของคุณเข้าสู่ภะ ภพสุภะหมายถึงชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา นะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขในครอบครัว นะไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะครับคุณก็จะดีด้วยบุญกุศล นะคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับถ้าดาวอังคารคุณดียังไงคุณก็มีความสำเร็จมีสิ่งที่ดีๆแน่นอน นะครับแต่ถ้าดาวอังคารเดิมของคุณเสีย นะณปัจจุบันนี้มันก็จะตรงกันข้าม นะครับในดวงชะตาของคุณ นะก็ขอให้คุณตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยสุดแรงสุดกำลังนะครับทำมาหากินลุยไปยังไงก็จะสำเร็จในช่วงนี้นะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ฟวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดตีสามยี่สิบสี่พุธเนี้ยก็เข้าไปที่ ไหนอะมรณะโอ้โหดวงชะตาคุณ ช่วงนี้เพื่อนน้อยช่างหัวมันครับ บางคนชอบพูดน้อยเนื้อต่ำใจไม่มีใครคบเลยคนทำไมชอบพูดดูถูกตัวเองไม่รู้นะ เออเพราะฉะนั้นคุณไม่ไม่ต้องคิดมากครับ นะคุณเป็นคนที่เลือกคบเพื่อนเอออย่าไปคิดว่าไม่มีใครคบคุณเลือกคบเพื่อนดีที่สุดถ้าช่วงนี้คุณคบเพื่อนมากปัญหาวุ่นวายไปหมด นะคบน้อยๆเข้าไว้หรือให้เอาเวลาไปทำในเรื่องของการงานเข้าไว้ จะดีที่สุด นะครับก็ระวังนะเพื่อนอาจจะพาไปมรณะได้นะแต่พุธเป็นมรก็ระวังคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องดูให้ดี แต่ข้อดีคุณเน่ะเป็นดวงกินศัตรูในช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม Merry Christmas นะในดวงชะตาของชาวราศีเมษ นะครับเออก็ขอให้โชคดีโชคดีนะแต่ก็ต้องระวังคำพูดไปด้วยนะครับต่อมาดาวพระอาทิตย์ย้ายสิบหกธันวาคมหกแปดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขหนึ่งมา เออเอาไปก่อน ที่เป็นเทวีโชค ดวงชะตาเนี่ยปุตตะอยู่ภพสู่พระบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดี อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับไว้การช่วยเหลือสนับสนุนดีนะ ประสบความสำเร็จนะครับ เอ่อ ต่อมาอิทธิพลดาวพระศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ศุกร์นี้เป็นมหาจักรเข้าสู่ภพสุภะอีกโอ้ยคุณจะมีอะไรเยอะแยะมากมายนะ นู่นนี่นั่น นะครับ ดาวศุกร์เข้ามาร่วมกับดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่สมพล และดาวศุกร์อยู่ในเรือนพฤหัสบดีเขาบอกว่าให้คุณต้องเก็บอารมณ์ความรู้สึกให้ดี นะครับ คุณจะมีโอกาสในเรื่องของงานเงิน มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม และดาวศุกร์ร่วมกับดาวอังคาร ศพปากหวานอังคารรับเอาก็รับเต็มๆครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ ดวงคุณเนี่ยการเงินก็สำเร็จ นะ การเงินสำเร็จและมากด้วย ช่วงนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของเงินทอง เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของ ความรัก แต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ครับ มหาจักรยิ่งใหญ่แต่ต้องเหนื่อยก่อน สุดท้ายก็จะสำเร็จเป็นอย่างดี นะ ช่วงนี้คุณก็จะมีความสุขนะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยพัก ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด เจ็ดโมง อ่า สามสิบหก ครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ใช้ชีวิตเป็นปกติครับ นู่นนี่นั่นนะ ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาในระดับหนึ่ง นะครับ พยายามคบเพื่อนหรือสังคมให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ดีที่สุด สติปัญญาความรู้ความสามารถนะ คนราศีเมษมฤตยูคุณยังอยู่ในภพการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังเรื่องเงินเรื่องทองไว้มาก ถ้าคุณคาดหวังคุณจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่หวังเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มากกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นทางสายกลางครับ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด นะ แล้วก็ปล่อยไป ห้าสิบ ห้าสิบ อันเนี้ยคุณมีโอกาสที่จะมี ได้เงินนะครับ ในสิ่งที่คุณหวัง นะ ต่อมาก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็จะเสิร์ชอีกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกแปด เวลาตีสี่สี่สิบสาม ไอ้สี่สิบแปด นาที พุธเสิร์ชเข้าสู่ภพสู่ภะก็จะมีความสำเร็จ ช่วงนี้คบเพื่อนได้ นะครับ เพื่อนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะ มันมีหลายดาวดาวหลายดวงไปชุมนุมอยู่ในภพสู่ภะ นะ คุณต้องเอาข้อดีมาใช้ พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาก็มีความสุข พุธอังคารเจอกันระวังคำพูดเหน็บแนม นะ ต้องคิดก่อนพูด พุธกับอาทิตย์วิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีครับ นะ และดาวพุธเป็นอนุเกษตรกับดาวพฤหัสบดี ดาวมีกำลัง คุณสามารถทำได้เต็มที่นะ จะประสบความสำเร็จ นะครับ อริสุภะ อุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามา ถ้าคุณแก้ไขได้ จะทำให้คุณมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี แล้วมีชื่อเสียงครับ เออ เพราะฉะนั้นคนราศีเมษคุณทำได้ไหมครับ นะแต่ในเรื่องของคำพยากรณ์โดยภาพรวมเนี่ยนะเดือนนี้คุณต้องระวังอุบัติเหตุ นะมันจะมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งต้องระมัดระวัง นะครับการลื่นหกล้ม นะแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยมีโอกาสเรื่องการเงินอยู่แล้วความรักก็จะมีความสุข แต่ให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า นะครับนิดนึงในดวงชะตาของคุณ นะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับของชาวราศีเมษนะ เออเพราะคุณจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจด้วย นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญวันที่ห้าธันวาคมหกแปดเวลาตีห้า ห้าสิบหกนาทีเพ็ญอยู่ที่พฤษภ เพราะฉะนั้นพระจันทร์เพ็ญเนี่ยจะสว่างไสวพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับจะมีโชคลาภและความสำเร็จ นะต่อมาพระจันทร์ดับเนี่ย นะครับวันที่ยี่สิบธันวาคมหกแปดเวลา แปดโมงสี่สิบสามนาที จันทร์ดับอยู่ที่ธนูครับภพสู่พระต้องระวังปัญหาอุปสรรคมีเรื่องเสียเงินเสียทอง นะเออไม่ควรไปที่มืดนะต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างนะครับเพราะมันดับมานะ <laughs> ใช่ไหมเออไม่ต้องอะไรมากมายชาวลัคนาราศีเมษ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะธันวาของคุณเนี่ยก็เร่งสร้างบุญสร้างกุศล นะครับเพื่อต้อนรับสิ่งที่ดีๆนะคุณก็เคลียร์ งานต่างๆให้เรียบร้อยจัดระบบระเบียบให้ดี นะครับคุณจะประสบความสำเร็จนะ ของชาวลัคนาราศี เมษนะครับ โอเคครบแล้วในดวงชะตานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ